สวัสดีครับ ผมเอ็ม จิรานุวัฒน์ นาประสิทธิ์ครับ นักศึกษาปริญญาโทการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรครับสำหรับวันนี้นะครับโจทย์ที่ได้รับมาก็คือการแนะนำตัวเอง ก็วันนี้มาดูกันนะครับว่าชีวิตผมจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนี้ผมกำลังทำอะไรอยู่บ้างนะครับ รับชมกันเลยนะครับ ช่วงวัยเด็กของผมนะครับผมเรียนชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ที่นี่เองนะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างนะครับคือผมมีความสนใจทางด้านดนตรีนะครับแล้วก็ได้สมัครเป็นวงดุริยางค์ได้เริ่มเล่นดนตรีชั้นป ห้า ป หก มาเรื่อยๆจนถึงม สาม เป็นเด็กที่ชอบทำกิจกรรมแทบจะไม่เรียนเลย แล้วก็เป็นคนที่เรียนไม่เก่งที่นี่ก็ทำให้ผมค้นพบตัวเองว่าผมมีความสามารถทางด้านดนตรีโชคดีครับที่ค้นพบตัวเองเร็วว่าตัวเองชอบอะไร แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจทางด้านดนตรีตั้งแต่สมัยประถมเลยนะครับช่วงที่อยู่โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์นะครับผมก็เล่นเครื่องเอกทรัมเป็ตนะครับขึ้นรูปไปดูนะครับตึงๆทรัมเป็ตเป็นแบบนี้นะครับสาเหตุที่เลือกเล่นทรัมเป็ตนะครับก็คือไม่มีเครื่องอื่นให้เล่นนะครับไปถึงเขาก็จับให้เล่นเครื่องนี้เลยนะครับจริงๆมันเริ่มจากความบังเอิญนะครับแล้วก็มันเป็นความชอบการเล่นเครื่องดนตรีเครื่องเป่าก็ทำกิจกรรมต่างๆมากมายในโรงเรียนทั้งจนมาถึงช่วงมัธยมปลายนะครับผมเข้าเรียนที่โรงเรียนชัยบาดาลวิทยาจังหวัดลพบุรีนะครับและที่นี่ก็เป็นที่เปิดสมองให้ผมเลยนะครับเพราะว่าที่นี่มีดนตรีให้ผมเล่นหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นวงดุริยางค์ครับวงสตริงวงลูกทุ่งวงโปงลางนะครับผมได้มีโอกาสเล่นเครื่องดนตรีที่มันหลากหลายขึ้นทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าเอ้ยมีอะไรที่เรายังต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยมากกว่าสิ่งที่เราเคยรู้มาแล้วก็ช่วงที่ผมเรียนมัธยมปลายเนี่ยพูดได้เลยว่าผมเป็นเด็กกิจกรรมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการเรียนน้อยมากกิจกรรมมาก่อนการเรียนเสมอนะครับชอบกิจกรรมทุกอย่างอะไรก็ได้ที่ผมไม่ต้องเรียนผมพร้อมจะทำทุกอย่างนะครับผมได้ค้นพบตัวเองเยอะมากๆครับในช่วงมัธยมปลายนะครับว่าถ้าเราอยากจะจริงจังกับมันเนี่ยเราควรจะต้องมองว่าเฮ้ยดนตรีสามารถหาเลี้ยงชีพให้เราได้ไหมมีความมั่นคงในชีวิตในอนาคตบ้างไหมทีนี้ผมก็ค้นพบอย่างหนึ่งว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงซ้อมจริงขยันจริงให้มันรู้จริงดนตรีเนี่ยจะตอบแทนเราได้ช่วงที่ผมเรียนเนี่ยผมก็มีโอกาสได้เล่นดนตรีตามงานต่างๆบ้างแล้วก็เอ้ยมันเป็นเงินนี่หว่าแสดงว่ามันประกอบอาชีพได้ผมก็เลยเริ่มมีความสนใจทางด้านดนตรีมากๆขึ้นนะครับช่วงที่ผมอยู่ชั้นม หก ก็สนใจดนตรีมากๆผมก็เลือกเรียนดนตรีนะครับผมสอบได้ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรสาขาวิชาดุริยางคศาสตร์สากลนะครับเครื่องเอกทรัมเป็ตนะครับคราวนี้ผมเจอวงที่มันใหญ่ขึ้นผมไปเล่นวง symphony band วง big band วง jazz band วงป๊อปร็อกสกาผมเล่นทุกแนวเลยคราวนี้ครับผมเรียนเครื่องเอกทรัมเป็ตส่วนเครื่องโทที่ผมเลือกเล่นนะครับผมก็เลือกเล่นเชลโลนะครับคือผมค่อนข้างจะชอบเชลโลนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปเชลโลให้ดูทางนี้นะครับช่วงมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับคือผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ๆศิลปินหลายท่านมากเลยนะครับเออไม่ว่าจะเป็นพี่โจอี้บอยพี่ป๊อปเคอรี่บาบาอีกหลายคนครับที่ผมมีโอกาสได้ร่วมเล่นดนตรีกับพี่ๆศิลปินก็จุดเปลี่ยนของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือช่วงที่อยู่ปีสี่นะครับผมต้องออกฝึกประสบการณ์ผมคิดแล้วว่าเอ๊ะก็ทำงานดนตรีมาเยอะละเพื่อนๆก็เลือกออกไปฝึกงานตามค่ายเพลงต่างๆอะไรเงี้ยครับผมอยากเป็นครูผมอยากเรียนรู้ด้านการถ่ายทอดบ้างผมก็เลยเลือกที่จะไปฝึกสอนที่จานกร้องจังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงทางด้านวงดนตรีลูกทุ่งนะครับมีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมงานของโรงเรียนแล้วก็พาเด็กๆไปตระเวนแข่งเยอะแยะมากมายเลยครับตลอดระยะเวลาในการฝึกประสบการณ์นะครับแค่หนึ่งเทอมเนี่ยผมแบบคิดว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วความรู้ที่เราได้มาเยอะๆเนี่ยเราควรจะต้องถ่ายทอดไหมพอเรามาเริ่มสอนเขาตั้งแต่เขายังเล่นเครื่องดนตรีไม่เป็นจนเขาเริ่มเล่นเครื่องดนตรีเป็นเรารู้สึกว่าเราภูมิใจ ความรู้ที่เรามีมันก็ใช้ได้นี่หว่า หรือเราจะเป็นครูดีวะเอาละเดี๋ยวฉันจะต้องเลิกเล่นดนตรีแล้วเป็นครูดีกว่าไหมตั้งใจเรียนให้จบ แล้วก็ฉันจะต้องเอาไปเป็นครูที่ดีให้ได้ แล้วก็จะต้องสนุกสนานกับอาชีพนี้แน่นอน ตอนนั้นคิดแบบนี้ครับรู้สึกว่าโอ้เป็นครูสนุกมากมายเหลือเกิน หารู้ไหมว่าครับว่าจริง ๆ แล้วชีวิตการเป็นครูนี่แบบสุดยอดแห่งความท้อแท้นะครับ
ตอนเราไปฝึกสอนเราก็คิดว่าเออฉันเป็นครูแล้วฉันสนุกสนาน
เหตุผลเพราะว่าผมคงไม่ได้เรียนครูด้วยนะครับผมก็เลยไม่ได้เรียนรู้ว่าผมจะต้องเรียนรู้เรื่องหลักสูตรแผนการสอนผมจะต้องนู่นนี่นั่นเอกสารเยอะแยะมากมายก่ายกองเหมือนทุกวันนี้ที่ผมมาเป็นครูแล้วนะครับ
ครับแต่ทุกวันนี้ก็ยังภูมิใจที่ตัวเองเป็นครูครับ ผมก็สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพครูจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เอาละแล้วเราก็มีใบประกอบวิชาชีพครูแล้วนะครับ ต่อไปคือชีวิตจริงละผมก็อยากสอบบรรจุรับราชการให้ได้นะครับ จนผมได้สอบครูผู้ช่วยนะครับ ผมสอบครั้งแรกก็ติดเลยนะครับก็ดีใจมากๆที่ที่เราได้อยู่บ้านตัวเองนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เลือกที่โรงเรียนพระนารายณ์จังหวัดลพบุรีนะครับและปัจจุบันนะครับผมรับราชการนะตำแหน่งครูคศหนึ่งนะครับเป็นครูสอนวิชาดนตรีสากลจากประวัติผมที่เล่ามาทั้งหมดผมอยากบอกเด็กๆว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เรียนเก่งที่สุด ผมไม่ใช่เป็นคนที่มีความสามารถทางด้านดนตรีเก่งที่สุด แต่ว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ตลอดเวลาคือผมไม่เคยหยุดเดิน ผมไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้ ผมเรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมาย แต่ว่าอนาคตผมยังต้องมีอะไรต้องเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายปัจจุบันผมก็กำลังศึกษาระดับปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรสาขาวิชาการบริหารการศึกษานี่นะครับก็ตั้งใจที่จะเรียนรู้ทางด้านนี้ทำให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดนี่ครับแล้วก็เป็นชีวิตคร่าวๆของผมนะครับในคลิปนี้นะครับแล้วก็อยากขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชมผมมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้จากชีวิตกันมากขึ้นเนาะผมเองก็ดีใจมากๆนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของสาขาวิชาการบริหารการศึกษานะครับดีใจมากๆที่มีเพื่อนรุ่น สามสิบเก้า ห้องขอเป็นเพื่อนที่ก็น่ารักทุกๆท่านนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็มาสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับการจากนี้ต่อไปนะครับ